สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา unbox เนาะเป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้ว เย้ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่า อี พี นี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือเป็นของเนาะที่บิวตี้สั่งมาตกแต่งคอนโดเหมือนกันเนาะอืมเดี๋ยวอ่าเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนก็อย่างที่บิวตี้บอกเนาะวันนี้เราจะมา unbox เป็น อี พี ที่ สิบห้า เนาะก็หลายคนอาจจะอยากรู้แล้วเนาะว่าเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเราไป unbox พร้อมๆกันเลยเนาะ ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ก็คือ F หนักมากนะคะ มีของมาให้ใช้ตลอดนะคะเนาะโดยเฉพาะเป็นของตกแต่งบ้านเนาะอืมก็นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะพิเศษหน่อยเนาะเพราะว่าคือปกติบิวตี้คือชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบอยากได้เครื่องอันนี้เนาะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเครื่องซีลเนาะแต่ว่ามันจะสามารถซีลแบบสุญญากาศได้นะคะเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกัน แน่นอนค่ะว่าเครื่องที่เลือกเราก็เลือกสีขาว โอเคอ่าอืมนี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรกระดาษเนาะที่เอาไว้ใส่ซีลสุญญากาศก็คือเขามันไม่ใช่กระดาษนะมันเป็นถุงเออที่แบบเคยเห็นป้าที่แบบในห้างที่มันจะแบบเวลาซีลของเนาะมันจะมีซีลที่แบบรูดธรรมดาเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ทำสุญญากาศด้วยแต่ว่าอันที่เป็นสุญญากาศก็คือมันจะดูดอากาศออกหมดก็เลยทำให้มันแฟบๆเนาะอืมก็อ่ะอันนี้ ก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องซีลแบบสุญญากาศนี่ สวยงามเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นด้านในเนาะเขาก็จะมีวิธีทำให้อ่านในอันนี้ พี่ตี้คิดว่ามันไม่ยากเนาะก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้าพี่ตี้ลองใช้เนาะหรือว่ามีอะไรให้ซีลเดี๋ยวพี่ตี้มาอ่ารีวิวอีกทีนึงนะคะเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กเนาะเอาไว้ต่อ ตรงหัวตรงไหน ตรงนี้เนาะ ต่อแล้วก็เอาไว้ ทำตอนซีลเนาะอืมนี่ก็จะมีวิธีบอกนะคะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ เดิมก็คือเขาแถมถุงมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใส่กลับที่เดิมนะคะแล้วก็พี่บิวตี้ก็ซื้อเนาะถุงซีลมาอีกเผื่อได้ใช้เนาะพี่บิวตี้ว่าได้ใช้แน่นอนเนาะเพราะถ้าเราทำอาหารทุกวันเนาะมันต้องมีแบบผักผลไม้อะไรเงี้ยที่เราอยากซีลแบบสุญญากาศเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าการซีลแบบสุญญากาศจะช่วยเก็บรักษาเนาะทำให้ของที่เราซีลไว้อะก็คือสามารถอยู่ได้นานก็คือยืดอายุเนาะการใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็อย่างอื่นนะคะก็สั่งมาเนาะอันนี้เป็นตะขออืมเอาไว้ติด เอาไว้ห้อยอ่ากระมังเนาะอืมซึ่งพี่ตี้ก็สั่งมาสองอัน เป็นตะขอแบบนี้ค่ะก็คือ อันนี้เนาะเอาไว้ติดกับผนัง แล้วก็เขาก็จะมีเนาะตัว นี่เอาไว้ล็อก นี่เห็นตรงนี้ไหมคะก็คือเขาจะเอาไว้ล็อกตรงนี้ อันนี้สมมติเราติดกับผนังเนี่ยอันนี้เขาก็จะให้ลงล็อกกึ๊กอ่ะแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถห้อยเนาะของได้เนาะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นห้อยพวกกระมังของอะไรพวกนี้ก็คือเวลาเอากระมังใส่เนาะมันก็จะล็อกตรงนี้ไม่หลุดแน่นอนเนาะเดี๋ยวพี่ตี้จะไปติดในห้องน้ำก็สั่งมาสองอันนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือเป็นเทปเนาะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรกาวสองหน้าเนาะเขาบอกว่าเป็นอย่างดีแล้วก็เหนียวมากเนาะอืมเดี๋ยวพี่ตี้จะลองใช้อุ้ยจริงนะแค่จับคือรู้เลยว่าเหนียวมากเนาะก็อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็หมดแล้วนะคะ คืออ่าของหลักๆที่บิวตี้อยากได้ก็คือเครื่องซีลมากกว่าเนาะส่วนของอื่นๆก็คืออ่าเราก็คือเหมือนประมาณว่าลองเข้าไปดูในร้านว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะแล้วก็กดซื้อมาเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมเนาะส่วนเครื่องซีลเนาะถ้าอ่าพี่บิวตี้ได้ลองใช้เนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้จะมารีวิวอีกทีนึงนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า